สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ ความเดิมตอนที่แล้ว สโนว์ก็กล่าวกับอากาเป้ ข้ามีเรื่องต้องพูดคุยกับท่าน แล้วทั้งสองก็ไปที่ห้องรับแขก เพื่อพูดคุยกัน อากาเป้นั่งลง เพื่อฟังคำพูดของสโนว์ สโนว์ได้กล่าว ข้าต้องพูดให้ได้ ข้าสโนว์จะขอรับใช้ท่านตลอดไป ไปตลอดไป โดยคุกเข่าลง อากาเป้กล่าว เจ้าเป็นถึงเจ้าชายของอาณาจักร ทำไมถึงคิดที่จะทำเช่นนี้ สโนว์ ข้าไม่เหมาะสมที่จะเป็นราชา ถ้าข้าขอดินแดนเกตไว้โดยที่ข้าไม่สามารถปกป้องดินแดนของตัวเองได้ ตัวเองไม่ได้ ก็ไม่ควรที่จะได้เป็นราชา แถมข้าต้องหนีมาพึ่งท่านเอง และต่อให้ข้ากลับไป ประชาชนก็ไม่ยอมรับอยู่ดี อากาเป้มองไปที่สโนว์และกล่าวเช่นนั้น ฉันมีงานให้นายเลยก็แล้วกัน จงไปรวบรวมแดนเหนือ โดยที่นายต้องทำด้วยตัวคนเดียว สโนว์ ท่านบ้าเหรอ ข้าคนเดียวจะทำอะไรได้ ทำได้ไง อากาเป้ เจ้าบอกเองว่าจะรับใช้ข้า งานแค่นี้ก็ทำไม่ได้ สโนว์ ข้าเข้าใจแล้ว แล้วข้าจะทำด้วยตัวเอง ข้าจะนำอาณาจักรเกตไว้ที่เคยรุ่งเรืองมาให้กับท่าน แล้วสโนว์ออกไป แล้ววันนี้ก็มีงานแต่งของโฮป จึงร่วมงานและวันต่อมา สโนว์เฟลิน ก็ออกเดินทางไปแดนเหนือ เพื่อไปรวมอาณาจักรเกตไว้ขึ้นมาอีกครั้ง มาที่ด้านของดาเนียลที่กำลังจัดการดินแดนตะวันออก ตอนแรกคิดว่าจะยาก แต่ที่ไหนได้ อดีตทหารของลองกินุสได้กลับมาหาครอบครัว มีคนที่รอดกับไม่รอด พวกเขาใจดีว่าสงคราม เข้าใจดีว่าสงครามคืออะไร แต่พวกเขาดีใจที่จะได้รับการปลดปล่อย ทำให้การมาถึงของดาเนียล เป็นไปด้วยดี แถมระบบการปกครองแบบรัฐ ทำให้ประชาชนสามารถออกเสียงได้ ถึงแม้จะอยู่ภายใต้อำนาจของ GEmperor ก็ตาม และตอนแรกที่เหมือนจะมีปัญหาเรื่องเสบียง ก็ได้รับการแก้ไขจากอาณาจักรมักกะโรนี เรื่องของความอดอยากก็หมดไป แถมมีเรื่องของการปรากฏตัวของมังกรที่เมืองหนึ่ง ดาเนียลกำลังอธิบายเรื่องการปกครองอยู่ เงาของมังกรที่บินอยู่ได้ลงมา ชาวเมืองตกใจกับการมาของมังกร แต่แล้วชายผู้มาเยือนก็ได้พูดคุยกับมังกร เพนตากอนท่านมาทำอะไรที่นี่ ข้าแค่บินเล่น ดาเนียล ตัวของท่านดูแวววาวขึ้น ไม่ทราบว่าท่านไปทำอะไรมา เพนตากอน ข้าก็แค่ไปว่ายน้ำเล่นมา เอาละข้าไม่รบกวนเจ้าทำงานละ แล้วก็บินจากไป ทำให้ชาวเมืองตกใจเคารพดาเนียล และอาณาจักร GEmperor และทั้งดินแดนตะวันออก ก็ตกเป็นของ GEmperor การเดินทางครั้งนี้จบลง และได้เวลากลับบ้าน สโนว์ที่เดินทางมากับเฟลิน มาที่แดนเหนือ